สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศจีนได้เปิดตัวแอปพลิเคชันในการแปลเสียงร้องเด็กก็เป็นที่ฮือฮาไปแล้ว ส่วนประเทศไทยค่ะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันที่สอนเรื่องของพัฒนาการเด็กค่ะ
ข้อมูลบนออนไลน์ยุคนี้มีเยอะจนเลือกเชื่อไม่ถูกเลยค่ะ ว่าข้อมูลไหนถูกข้อมูลไหนผิดบ้าง แต่สำคัญที่สุดของคนเป็นพ่อแม่คือข้อมูลเกี่ยวกับลูกน้อยใช่ไหมล่ะคะ คงไม่อยากพลาดทำอะไรผิดๆถูกๆกันหรอก ทางเลือกรับข่าวสารก็มีผ่านแอปพลิเคชันดีๆ อย่างเช่นแอป Nutri Advance อัปเดตพัฒนาการตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง และก็เด็กน้อยแบบเข้าใจง่ายๆให้อ่าน ซึ่งก็เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัย โดยเป็นข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะค่ะ ไม่ต้องซื้อหนังสืออ่านเมื่อคุณแม่รู้ตัวว่าเริ่มตั้งครรภ์ไปจนถึงคลอดแล้ว จนหนูน้อยอายุไปถึง 3 ขวบ ซึ่งเป็นช่วงพัฒนาการที่เขาบอกว่าสำคัญที่สุดเหมือนรากฐานของชีวิตเลยก็ว่าได้ แอปพลิเคชันนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือ Nutri Start สำหรับคนท้องค่ะ โดยติดตามพัฒนาการลูกในท้องไปจนถึงวันคลอด ซึ่งเขาจะมีคำแนะนำการดูแลตัวเองด้านต่างๆ เช่น โภชนาการที่ถูกต้อง โดยมีกูรูจากสมาคมเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะ ส่วนที่ 2 คือ NutriCheck สำหรับหลังคลอดค่ะ ให้ความรู้เรื่องดูแลเด็กตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 3 ขวบ เช่น ดูแลลูกน้อยยังไง ลูกโตตามเกณฑ์หรือไม่ ควรเพิ่มพัฒนาการอะไร อย่างข้อมูลส่วนนี้จะได้กูรูจากชมรมพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กแห่งประเทศไทยค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเตรียมพร้อมเป็นพ่อแม่ยุคนี้ได้ง่ายขึ้นแล้ว
กลุ่มเป้าหมายก็ไปโหลดกันโลดเลยค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ
True เพิ่มทุน 60,000 ล้านบาทตั้งเป้าเป็นผู้นำ 4G Samsung ยืนยัน Galaxy S7 เปิดตัว 21 กุมภาพันธ์นี้ Google เตรียมทดสอบใช้โดรนปล่อยสัญญาณ 5G ร้านมือถือญี่ปุ่นเล็งใช้หุ่นยนต์สุดล้ำแทนพนักงานขาย
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมตอนย้อนหลังของ Weekly C3 ได้ผ่านทาง youtube.com/chatpawi สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ